สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหก ค่ะ การแบ่งตารางราศีของช่องเรานะคะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น อย่าลืมที่จะรับชมในการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เพื่อนคนไหนนะคะที่ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าตัวเองอยู่ในราศีอะไรในรูปแบบของตะวันตกนะคะ สามารถเช็คได้จากช่อง description ด้านล่างนะคะเตยแปะเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเริ่มต้นกันในส่วนของหน้าที่การงานของชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้กันนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ The High Priestess King of Swords แล้วก็ Page of Cups นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีความเครียดความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณได้ทุ่มเทใช้สติปัญญาการบริหารจัดการในการทำงานอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะคะ เอ่อ แล้วคุณก็กำลังรอคอยในเรื่องของข่าวดีที่จะมาถึงนะคะ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ ใครนะคะที่อยู่ในสายงานราชการวงการทหารตำรวจ มียศมีตำแหน่งมีสีนะคะ หรือใครที่ทำงานสาย spirituality นะคะ การพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ ใครที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อต่างๆนะคะ พวกนี้แนวนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยในเรื่องข่าวอะไรอยู่ก็ตามนะคะ คุณจะได้รับผลดีตอบแทนในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ในภาพรวมนะคะ ในการจัดการบริหารการงานตารางเวลาการทำงานของตัวคุณเนี่ยอาจจะค่อนข้างจะจัดการได้ยากสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องแบกรับและรับผิดชอบ แล้วก็ manage จัดการอย่างเยอะมากทีเดียวนะคะ และบางคนบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ เรื่องของความเครียดนะคะ หรือความกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตนะคะ ก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณจะต้องใช้ สติปัญญาแล้วก็ควบคุมอารมณ์ความคิดของคุณเป็นอย่างมากเลย อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่คุณรอคอยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มาถึงและเป็นข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่รอคอยในเรื่องของผลจากการสมัครงานสัมภาษณ์งานการเรียนต่อนะคะ หรือการทำงานเสริมนะคะ คุณก็จะได้รับผลดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับชาวราศีมีนในด้านหน้าที่การงาน แล้วก็การต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของตัวคุณนะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะไพ่ที่ชาวราศีมีนได้นะคะไพ่ The Chariot นะคะ Seven of Cups ค่ะ แล้วก็ Ten of Wands ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกล การท่องเที่ยวนะคะ การพบปะเพื่อนฝูงสังคมนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการซื้อรถใหม่ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆในการทำงานนะคะ โน้ตแพด iPad ต่างๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เป็นค่าใช้จ่ายของคุณในเดือนนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ ตัวคุณจะซื้อใช้จ่ายอะไร กับเรื่องที่ไม่ได้จำเป็นนะคะ ในชีวิตของคุณในช่วงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ แนะนำให้เปรียบเทียบของที่สเปคใกล้เคียงกันนะคะ ยี่ห้อใกล้ๆกันนะคะ หรือ ราคาใกล้เคียงกันนะคะ เปรียบเทียบกันสักนิดนึงว่าอะไรที่เหมาะสมคู่ควรที่คุณจะต้องเสียเงินออกไปนะคะ คุณจะได้ซื้อไม่ผิดตัวผิดชิ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณใช้งานมันได้อย่างมีประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามต่อให้คุณจะได้รับผลดีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ แต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็หนักพอสมควรเหมือนกันนะคะ มีภาระค่าใช้จ่ายรอคุณอยู่ในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อหาอะไรก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเอาให้คุ้มค่าที่สุดจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ในส่วนของ ความรักกันบ้างนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ ไพ่ที่คุณได้ในเดือนนี้ค่ะ Eight of Wands นะคะ Six of Wheel แล้วก็ The Fool ค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ความรักของคุณนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณมีเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินที่คุณจะต้องบริหารจัดการนะคะ มีเรื่องที่คุณจะต้องโฟกัสนะคะ เอ่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยชาวราศีมีนอาจจะไม่ได้รู้สึกคาดหวังหรือซีเรียสเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีคนเข้ามานะคะ ที่สนใจคุณจากการทำงานบ้าง อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นรักออนไลน์รักทางไกลนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ชาวราศีมีนก็ไม่ได้อยากจะโฟกัสนะคะ เพราะคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่คุณจะต้องรับผิดชอบมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ความรักสำหรับคนโสดเราราศีมีนจะไม่ได้เด่นเท่าไหร่ แต่คุณมีความสุขดีอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของคนที่มีความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีไอเดียที่อยากจะเปลี่ยนความรู้สึกนะคะ ที่มันลึกลับซับซ้อนนะคะ หรือซ่อนเงื่อนอะไรบางอย่างนะคะ ออกไปนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความรู้สึกนะคะ ให้เป็นในรูปแบบของกัลยาณมิตรต่อกันนะคะ ซึ่งก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการความทุกข์ใจต่างๆได้ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอีกครั้งนะคะ ก็ถือเป็นพลังงานที่ดีนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อกันมากขึ้นนะคะ เห็นอกเห็นใจนะคะ แคร์ความรู้สึกของกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวไปเดินทางต่างจังหวัดใกล้ๆนะคะ หรือทำกิจกรรมใหม่ๆ ปัดฝุ่นความรู้สึกความสัมพันธ์กันอีกครั้ง แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะมีข่าวดีด้วยในบางคนบางท่านในเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับความรักของคนที่มีคู่ ถือว่าเป็นภาพรวมที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ มีต้องระวังก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินเท่านั้นเองนะคะ ที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ มาดูกันต่อในด้านของสุขภาพนะคะ ไพ่ที่ชาวราศีมีนได้ในเดือนนี้คือ Five of Wands แล้วก็ The Magician นะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้พบเจอพบปะผู้คนมากมายมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคติดต่อด้วยนะคะ ไข้หวัดใหญ่นะคะ โควิดนะคะ ยังคงจะต้องระมัดระวังอยู่นะคะ มันจะเป็นผลดีกับคุณนะคะ ทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ยืนยาวนะคะ แข็งแรงในระยะยาวได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ไพ่ที่ชาวราศีมีนได้ในเดือนนี้นะคะ Queen of Cups ค่ะ Eight of Cups ค่ะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แนะนำให้ชาวราศีมีนขอพรกับองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่ต่างๆนะคะ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี พระแม่โพสพนะคะ จะเป็นองค์ใดก็ได้นะคะ เป็นแนวพระโพธิสัตว์ก็ดีนะคะ จะช่วยทำให้คุณหลุดพ้นในเรื่องของความทุกข์ใจ ความเครียด ความกังวล หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักด้วยนะคะ จะทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น แล้วก็เห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์ ไม่ว่าคุณจะทุกข์ใจในด้านใดอยู่นะคะ คุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น มาเน้นย้ำกันอีกเช่นกันนะคะ สำหรับไพ่สำรับขลังนะคะ ที่ออกมาเน้นย้ำนะคะ จากพลังงานของฟูมูลนะคะ ด้วยไพ่พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ในเรื่องของความรักหรือการใช้ชีวิตโดยทั่วไปนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ย จะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อคุณปล่อยวาง แล้วก็ เมตตานะคะ คนรอบๆตัว รักตัวเองให้มากๆนะคะ หาจักรานะคะ ในช่วงเดือนนี้สำคัญกับคุณมากๆนะคะ รักตัวเองนะคะ แล้วก็เผื่อแผ่พลังงานดีๆนี้ไปสู่คนรอบข้างของคุณ แล้วคุณจะได้รับความรักนั้นกลับคืนมานะคะ unconditional love นะคะสำคัญกับคุณมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ นอกจากนั้นก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้ชาวราศีมีนนะคะทำบุญทำทานหรือสวดมนต์ใดๆก็ตามนะคะ อย่าลืมที่จะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ใครก็ตามที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ใจแผ่เมตตาให้เขานะคะ แล้วคุณจะปล่อยวางในเรื่องของความทุกข์ใจนั้นๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน Lucky Number ของคุณก็คือหมายเลข หกสิบสอง นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้เอาไปปรับใช้กันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะ แต่ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนในส่วนของคลิปที่จะมีเข้ามาใหม่ๆนะคะ ก่อนที่ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ